สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Agaligo DIY วันนี้นะครับเพื่อนสมาชิก ได้สอบถามเรื่องต้องการสร้างบ้านในที่ที่ไม่มีกระแสไฟฟ้านะครับ จะไปขอลากจากเพื่อนบ้านก็ระยะทางไกลนะครับ แล้วก็คุยยากนะฮะหรือว่าจะให้การไฟฟ้ามาลากแบบชั่วคราวให้ก็ค่าใช้จ่ายสูงนะครับ เดินสายไกลเป็นกิโลกิโลนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ ใช้ระบบโซล่าเซลล์ในการผลิตไฟเพื่อที่จะสร้างบ้านหนึ่งหลังนะครับ มาดูกันว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็จะใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับ 1 เครื่อง นะฮะ แบตเตอรี่ 48 โวลต์ 100 แอมป์ 1 ลูกนะครับณตอนนี้ผมก็ได้เริ่มทำการสร้างนะครับ มาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยมาทำเป็นคลิปให้เพื่อนสมาชิกดูกัน ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็สร้างเป็น โรงรถไว้ก่อนนะครับ ก็คือเอาแผงโซลาร์เซลล์ติดไว้บนหลังคาของโรงรถนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเดินระบบนะครับ ก็ติดโซลาร์เซลล์ไว้ตรงนั้นก็เดี๋ยวจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ ใครที่ต้องการมาดูงานมาศึกษาก็มาเรียนรู้ได้ ผมก็ลากสายไฟนะ ยาวไปจนถึงนู่นนะครับ เป็นจุดที่ก่อสร้าง และเดี๋ยวเราไปดูตรงตำแหน่งที่ก่อสร้างกัน ว่าระบบไฟที่เกิดจากโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้งานได้ โดยมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรนะครับ จะให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ จุดที่เราจะก่อสร้างไม่มีไฟของการไฟฟ้านะครับ เสาไฟใกล้สุดอยู่ไปห่างไปประมาณ 1 กิโลนะฮะซึ่งการจะไปลากสายไฟมาเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก และค่าใช้จ่ายสูงนะครับ ถ้าท่านวางแผนดีๆแล้วนะครับ ท่านสามารถติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ 5 กิโลวัตต์ จบงานแล้วท่านก็ผลิตไฟต่อเนื่องใช้เองได้เลยนะครับสำหรับบ้านหนึ่งหลัง ไปดูกันว่าระหว่างก่อสร้างเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ใช้ วงเดือนนะครับ ตัดไม้สบายๆงานเคลียร์ นี่ใช้ ธูปเชื่อมจี้เหล็กเพลทนะครับ ให้มันทะลุ มันจะกินไฟเยอะหน่อย
ไฟเยอะหน่อย
ตอนธูปติดมันจะกินเยอะ มันจะกินไป20กว่าแอมป์ <laughs> อันนี้ใช้พลังงานโซล่าเซลล์ล้วนๆ อันนี้ตรงจุดนี้เราจะทำการก่อสร้างนะครับ ซึ่งพลังงานทั้งหมดเราใช้จากพลังงานโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของการเท ฐานรากนะฮะ นี่ฮะ นี่คือกองเหล็กกล่องนะครับ แล้วก็หลังคาเมทัลชีทนะฮะที่เราจะ มาก่อสร้าง เนี่ยฮะ ตรงไกลๆนู่นนะฮะก็จะเป็นในโซนของโซลาร์เซลล์ที่เราปล่อยพลังงานมานะครับ ก็ เอามาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า นะฮะ อันนี้ก็เป็น ตู้เชื่อมของช่างนะฮะ แล้วก็มีแท่นตัดไฟเบอร์นะครับ มีเลื่อยวงเดือน มีหินเจีย นะฮะ อันนี้คือ เครื่องไม้เครื่องมือของช่างที่จะใช้ในการก่อสร้างทั้งหมด เดี๋ยวเราไปคุยกับทางช่างใหญ่กัน ครับ นี่ก็เป็นพี่เกียรตินะครับ เป็นผู้รับเหมาที่ก่อสร้างครั้งนี้ แล้วก็ตรงจุดนี้เราไม่มีพลังงานไฟ เราไม่มีไฟของการไฟฟ้านะฮะ เราใช้พลังงานจากโซล่าเซลล์ในการก่อสร้างทั้งหมด
เอาธรรมดาเราทำงานนะครับ เราก็ใช้ไฟฟ้าของหลวงนะครับ ค่าใช้จ่ายก็โอ้ ถ้าวันหนึ่งเราก็คิดว่าค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าเนี่ยเราเชื่อมเราออกทั้งวันเนี่ยก็ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ ไอผมมาทำงานที่นี่ก็ ประมาณ 4-5 วันนะครับ 4-5 วันก็ เราก็ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับโซล่าเซลล์นะครับมันก็ประหยัดมากทั้งหลังเลยตามธรรมดาหลังเล็กๆนะถ้าค่าแรงประมาณแสนสองแสนนี่เราก็ค่าไฟฟ้าเราก็คงจะพุ่นเนาะก็เหยียบหมื่นนะครับก็เหยียบหมื่น แต่ถ้าเราใช้โซล่าเซลล์เนี่ยนะครับ มันก็สบายนะครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ ก็ ทำไอ้ตรงนี้ใช้โซล่าเซลล์ใช้เครื่องใช้แผงอะไรพวกนี้มันก็ประหยัดไปเยอะเลยครับทำได้ครับ off เชื่อมนะครับ เจาะรูนะครับ ตัดเหล็กตัดอะไรได้หมดครับทุกอย่างเลยนะครับ ครับก็ผมก็มาตรงนี้ก็เราก็เชื่อมหมดนะครับ ใช้ไอ้โซล่าเซลล์หมดทั้งหลังเลยนะครับ ไอ้ที่ไร่ที่ไหนที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ ก็สามารถใช้โซล่าเซลล์ได้ครับผม ครับ
ขอบคุณพี่เกียรติมากครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของผู้ที่เป็นนายช่างใหญ่นะครับ แล้วก็ มาทำงานในพื้นที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ เราก็แก้ปัญหาด้วยการเอาระบบโซลาร์เซลล์มาติดตั้งหน้างานนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ทุกวันนะครับ ถึงแม้จะมีวันไหนฝนตกก็ยังคงใช้งานได้นะครับ พลังงานไฟฟ้าที่เราผลิตมาเพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับ ครับ จากในคลิปที่ท่านได้รับชมไปแล้วนั้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ ก็ ในระบบโซลาร์เซลล์ขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับ เรามาดูใกล้ๆกันนะครับ เป็นรุ่น 5 กิโลวัตต์นะครับ เราเดินแผงลงมานะครับ ผมใช้แผง amorphous 12 แผงนะครับ ลงมาเข้าที่คัตเอาท์ลง surge นะครับ แล้วก็ลง DC breaker นะฮะ ออกมาเป็นไฟ 240 โวลต์ อันนี้ผมปรับโวลต์สูงขึ้นมานะฮะ เพื่อให้ส่งไปได้ไกลๆนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเข้าที่ตัว ตู้คอน sumer แล้วก็ออกเป็นสายไฟ ไปยัง จุดที่เราก่อสร้างนะครับ เพื่อใช้งาน ณตอนนี้เราใช้พลังงานที่สะสมลงแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ นะฮะนี้ผ่านไปจนถึงเย็นแล้วนะฮะ แบตก็มีอยู่ ยังเต็มนะฮะแต่เวลาเขาออกเหล็กหรือเชื่อมเหล็กมันก็จะลดวูบลงไปนะฮะตามที่ท่านเห็น นะฮะตอนนี้ก็ยัง 100% อยู่ ใช้งานได้สบายๆนะครับ ราคาคร่าวๆนะครับแบต 34,900 ราคาณวันนี้นะครับ ตัวเครื่อง 22,500 นะครับประกัน1ปี นะฮะของแดดเสรีนะครับเครื่องมีปัญหาส่งซ่อมได้นะครับติดตั้งแล้วไม่เข้าใจตรงไหน สอบถามได้ตลอดเวลานะครับ สินค้ามีประกันนะครับไม่ทอดทิ้ง นะครับเป็นของแดดเสรี ครับก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของ ไปสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยหรือว่าทำโคกหนองนาแล้ว ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะครับก็สามารถที่จะผลิตไฟได้โดยตัวท่านเองนะครับโดยแสงแดดที่มีอยู่แล้วในทุกวันนะครับ อนาคตนะครับเมื่อบ้านท่านสร้างเสร็จเรียบร้อยท่านก็เอาชุดนี้ไปใช้งานก็เพียงพอสำหรับบ้านหนึ่งหลังสบายๆนะรองรับแอร์ได้ 2-3 ตัวก็ได้นะครับ คำนวณแล้วอย่าให้เกิน 5,000 วัตต์ในการใช้งานนะครับก็เพิ่มแบตเตอรี่นะครับใส่แผงเข้าไปให้ครบแค่นี้นะครับท่านก็จะเป็นอิสระจาก การใช้พลังงาน จากแสงอาทิตย์นะครับ ติดตั้งได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ ใช้งานได้เต็มที่ 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ